กันว่างัดข้อเนี่ยนะ
คนนี้ก็คือ blue corner
ใครเจ๋งแถวนี้นะเดี๋ยวนี่มีนักมวยมาก่อนเลยนี่ประกายเพชรนี่นี่นี่ประกายเพชรนะ
แต่อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็น อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็น red corner
เดี๋ยวมาลองกันก่อนเลยดีกว่า
สองคนจะแยก
จะเอามือซ้ายหรือมือขวาบอกมา
Ready?
มือซ้ายครับ
มือซ้ายด้วย
ซ้าย
โอ้แล้วมือซ้ายกูไม่ ถนัด ด้วยดิ
Are you ready for this?
มาต้องลองหน่อยละนี่
Are you sure?
ประกายเพชรเหรอเดี๋ยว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 ถอดนาฬิกาก่อนอืม
Yeah, let's go.
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวฝรั่งเมาอย่างว่า
ดู ดูหนึ่ง
อาจจะเป็นกับอะไรก็ได้
สอง
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ Let's go. เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ไงนี่ไงประกายเพชรเหรอ
We win.
นี่ไงประกายเพชรมีอีกไหมมีอีกไหม
แต่ว่า
นะ
เอา
น้ำลายไหลเลยเมื่อกี้มีอีกไหมมีเหรอ
No, no.
มือซ้ายหรือมือขวา
ไม่แน่ใจ
นี่
Are you ready?
ขั้นเทพนะขั้นเทพ
อันนี้ รอบที่สองรอบที่สอง
นี่ แชมป์มวยแม็กเหรอ
อ๋อ
One,
คันเทพมาคันเทพเหอะ
two,
ขั้นเทพเหรอ
three. Yes, sir. Hey.
นี่ดูด้วยมีอีกไหมมีอีกไหม
นี่
เป็นกูเหงื่อท่วมเลย
ไม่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  no no no
ขนาดมือซ้ายหรือมือขวา
เฮ้ยเอ้ย
มา มือซ้ายหรือมือขวาเลส
ขวาก็ได้
บินมาจาก
ไอ้ไม่มีแรงไม่มีแรง
บินมาจากฝรั่งเศส
ไอ้สู้ไม่ได้
ข้างไหน
บินมาจากฝรั่งเศส
นั่นไอ้ไม่มีแรงไอ้ไม่มีแรง
มา
ใส่จีติงมาด้วยวะ
วัน
ไม่ใส่จีติง
Two, two, three.
ไอ้เตี้ยใส่จีติงมางานข้อ
Go back home.
มวยนักมวยสองคนเสร็จกูแต่กูโดนฝรั่งเนี่ย
เอาตังค์มาสองร้อย I love you. I love you. I love you.
โดนฝรั่งจนได้
ให้ห้าร้อยเลยอ่ะ
No, you go away from me.
โอ้ยโดนฝรั่งนะ
โอ้ยชัยชนะชัยชนะ
ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วห้าร้อยจบกัน